ไปเรื่องกูเป็นไร โอ้โห แม่งร้านค้าอยู่ไกลชิบหายแล้วก็พากูไปเนี่ยนะ ไอเพีย แค่ตัวคนเดียว อะไร ดูสิเนี่ยแล้วอยู่ดีเหมือนแบบมีคนแบบแล้วแบบร้านกับอย่างเงี้ย ไปสิ
ใช้ช้อนกลางช้อนกลาง หานี่
มาเปิดคลิปเปิดคลิปเปิดคลิป นะครับมีหิวยามดึกนะครับไม่มีอะไรกินนะครับเลยเดินไปซื้อเซเว่นนะครับ ไปเสร็จแนวไม่
เนี่ย ก็ฉันบอกแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ซื้อมาจากไหนนะ
เซเว่น
แต่ใบเสร็จหงลง
นะครับหิวยามดึกนะครับมีหิวมากๆครับไปซื้อมาจากหงลงนะครับหงลงอยู่ใกล้ๆบ้าน โอ้ยโคตรใกล้เลยนะใกล้พ่อ
ไอ้เหี้ยเดินไปเป็นกิโลเลย
นะครับ
บอกใกล้บ้านเดินออกไปมีแต่ป่า
ใบเสร็จ 243 บาท
กี่ฟองวะเนี่ย
คนละสองฟอง หวานเจี๊ยบ
เอาไข่ด้วยก็ได้
นี่มึงไม่ได้ทำไม่ได้เฉย โอ้โหไม่ได้ทำทำมีเรื่องใหญ่ มาถ้าอยากรู้ว่าน้ำเดือดไหม น้ำอุ่นๆ น้ำอุ่นน้ำอุ่น
ต้องจิ้มตรงนี้
มา ถ้าเราจะได้บรรยากาศมาเราก็ต้องเปิดเพลงอีสานมา
โอ้โห
อีสานมันมากเลยนะ
เพลงของทีมก็สิ
ความเชื่ออีสานมันมากเลย
มา อันนี้เปิดเพลงอีสาน
กินมาม่าไปด้วยอกหักไปด้วย
ที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวง เป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ
มึงเป็นไร มึงเล่นเกมไฟท์กูในชีวิตจริงเพื่อน ผมมีพลังครับผม ใส่เลยวะ
หักเลย ฮะ เออ เวลาหนูกินหนูก็หักแบบนี้แหละ หักทุกคนเพื่อความเท่าเทียม
อะไรมันเก็บ
กระเด็นใส่เท้า
อันนี้มันสกปรกนิดนึง แต่ก็กินได้
ไม่นิดนึงนะ
วิธีการแกะเปลือกแกะไข่โอเค ที่ไข่ลวก
ก็ใช่ไง เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะ กินพร้อมมาม่า
Bombastic side eye.
อะไร อะไร
กูเหมือนมีคนมาเหมือนแม่งแมลงวันมันร้องข้างๆหู ปล่อยทิ้งไว้อีกหนึ่งทศวรรษแล้วค่อยมาดูใหม่อีกรอบ
One eternity later.
นี่เขามีการใส่ถุงมงถุงมือ
ตอนนั้นวันที่พวกเรากินอ่ะที่แม่พาไปร้านไอ้ป้ากินอ่ะ ที่ซื้อมาม่ากันคนละสองห่อสองห่อ กินกันอ่ะ พี่กับยิมนั่งกินกันอ่ะ แล้ว สี่ห้าห่อใส่กันหมดอ่ะนั่งกินน้ำตาไหลกันแต่ละคน